สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tida Channel นะคะ วันนี้มาอัปเดตอยู่ 3 เรื่องด้วยกันนั่นก็คือ 1. อัปเดตล่าสุดพายุโซเดล 2. อัปเดตพายุโมลาเบ และ 3. อัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2563 ก่อนจะไปรับชมรับฟังท่านใดที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ เมื่อเวลาตี 5ของวันนี้ค่ะ วันที่ 26 ตุลาคม 2563 พายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดลพายุระดับ 4 ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งใกล้เมืองเวประเทศเวียดนาม และได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว คาดว่าจะเคลื่อนเข้ามาสลายตัวในภาคอีสานตอนกลางทำให้มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางในภาคอีสานวันนี้ เมื่อคืนนี้เพื่อนๆก็มาคอมเมนต์หลายที่แล้วนะคะว่ามีฝนตกไม่ว่าจะเป็นนครพนม มุกดาหาร อุบลราชธานี อำเภอม่วง 30 สปป.ลาว เพื่อนๆก็มาคอมเมนต์แล้วว่าฝนแรงนะ ใครตกแล้วยังไงมาคอมเมนต์บอกแจ้งข่าวเพื่อนๆได้จ้า ส่วนภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางจะได้ฝนในช่วงต่อไป แต่จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ล่าสุดเช็คกลุ่มฝนด้วยแอปพลิเคชันนะคะ เมื่อเวลาตี 5จะพบกลุ่มฝนปกคลุมจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดลดังต่อไปนี้จ้ะ ได้แก่จังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี เลย ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ และสุรินทร์จ้า มาต่อกันที่พายุโมลาเบ ถูกหยิบชื่อมาใช้เรียบร้อยแล้วเพราะตอนนี้ความแรงของพายุเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ1โมลาเบเรียบร้อยค่ะ โดยสำนักข่าวของฟิลิปปินส์ก็ได้รายงานนะคะ เตือนประชาชนให้รับมือกับพายุลูกนี้ โดยรวมแล้วรัศมีของพายุไต้ฝุ่นโมลาเบครอบคลุมทั้งประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ก็คาดว่าจะได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก โดยความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เข้าปะทะฟิลิปปินส์เมื่อเวลา 4 ทุ่มนะคะ และอีก 3 วันข้างหน้าเตรียมตัวเตรียมใจค่ะ เมื่อวันนี้พายุจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้และพัฒนาเตรียมพร้อมขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงดึกของวันที่ 28 ตุลาคม 2563 ฟากฝั่งของบ้านเราประเทศไทยก็เตรียมพร้อมในส่วนของวันที่ 29 นะคะ ตอนบ่ายๆนะพายุจะเข้า ที่จังหวัดอุบลราชธานี นี่คือ ความคาดการณ์ตัวพายุหรือศูนย์กลางพายุคาดว่าจะ ปะทะที่อุบลราชธานี แต่ถึงวันจริงๆมันจะคล้อยต่ำลงเข้าในส่วนของภาคตะวันออกหรือไม่ก็ต้องมาจับตาดู แต่จากการคาดการณ์จากโมเดลต่างๆ ก็ปักไว้ให้ที่จังหวัดอุบลราชธานีและภาคอีสานทั่วทั้งจังหวัดค่ะ นอกนั้นยังตามมาด้วยภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือตอนล่างนะคะก็เตรียมตัวเตรียมใจหลายๆท่านมาบ่นโอ้ยจ้างคนเกี่ยวข้าว10วันฝนจะมาก็เตรียมตัวไว้เลยค่ะกี้แจ้งไว้แล้วนะว่าปลายเดือนนี้มีพายุและลูกนี้หย่อมความกดอากาศสูง คาดว่าน่าจะถอยหลังกลับพอดีค่ะเลยทำให้พายุมีความแรงค่อนข้างแรงนะ อีสานตอนล่างก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนค่ะแต่ลูกนี้จะให้ฝนเยอะน้ำเยอะและฝนปกคลุมทั่วไทยค่ะเน้นเป็นพิเศษนะคะ พายุลูกนี้พายุโมลาเบจุดศูนย์กลางของมันจะเรียบๆมาทางตะเข็บชายแดนเข้าเวียดนามผ่านมาทางลาวและกัมพูชาตอนบนเข้าทางอีสานตอนล่างก็ที่กล่าวมานี้ก็เตรียมตัวรับมือเป็นพิเศษค่ะต่อกันที่พยากรณ์อากาศประจำวันนะคะวันที่ 26 ตุลาคม 2563 บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนก็ยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นกับมีลมแรงโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งในภาคเหนือสำหรับร่องมรสุมยังคงพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยตอนล่างทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงประมาณ 2 เมตรชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองจ้า ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีฝนเล็กน้อยเพียง10%ของพื้นที่เท่านั้นส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และตากอุณหภูมิต่ำสุด 18-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีลมแรงมีฝน20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 18-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียสยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12-15 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรจ้า ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 2 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงประมาณ 2 เมตรจ้า ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงประมาณ 2 เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูง 1-2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จบข่าวค่ะ คลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย